ฮัจจะฝ่ามือยูไล ฝ่ามือยูไลนี่คือการบอกโจทย์แบบไม่ให้พวกแกตั้งตัวไงล่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรพี่จอยกำลังนั่งวาดอยู่เลยเดี๋ยววันนี้เราออกไปถ่ายงานข้างนอกแต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวก่อนเราจะต้องรีบนิดนึงนะครับฉะนั้นเราจะรวมหลายสิ่งเลยครับกาแฟ ฮึบชน ยังไม่ชิมป้อนก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่อะไรครับเมื่อคืนลืมชาร์จแบตกล้องครับดังนั้นต้องพูดแบบรวบตึงต้องไม่เสียเวลาพูดป้อนพวกแกก่อนอนามัยลูกชิ้นอนามัย เปรี้ยวปึ๊บ
โอ้เย
สุดยอด กูสตาร์ทกูสตาร์ทไปเอากล้องไปชาร์จก่อนระหว่างกิน
สิวขึ้น เฮ้ย อุ้ย ใครโทรมาด้วย อุ้ยอุ้ยสิวขึ้น ใครโทรมาด้วย
Can you please verify one more time your date of birth?
I should say date of birth again.
Yes, please.
Okay, March 10, 1988.
Thank you. And this is the best phone number to reach you?
Yes.
And do you have a different phone number where you can be reached?
ว้าว พอผลออกปุ๊บเขาโทรมาเลย เราไม่ต้องโทร 1330 ไม่ต้องโทร 1668 ไปตรวจฟรีแล้วเจอผลปุ๊บ สักพักเขาโทรมาเลย โทรมาชาร์จเลย in charge ถามทุกอย่าง แล้วก็ยื่นข้อเสนอ Hospitel มาให้พักฟรี เขาบอกว่าพักได้ถึงวันที่ 28 หนึ่งอาทิตย์เนาะเดี๋ยวขอคุยก่อน เพราะว่า Hospitel ค่าฟรี ไม่ต้องทำไม่ต้องลำบากคนอื่น ก็ดีก็ดี ห้องก็เดี๋ยวจะได้clean ห้องด้วย เดี๋ยวขอปรึกษาพี่หลุยแป๊บหนึ่งตอนนี้ใจเหมือนอยากจะย้ายไป Hospitel เพราะว่าสบาย ข้าวฟรีทุกอย่างฟรี แล้วก็ได้รีวิวด้วยเอ้ยอิสระย้ายที่นอนนะครับ เดี๋ยวขอตัดสินใจแป๊บหนึ่ง
อยู่ที่กองแล้วครับมานานมากเพราะจำเวลาผิดมาเร็วมากด้วยไม่ได้ถ่ายเพราะว่าลืมชาร์จกล้องก็เลยนั่งชาร์จกล้องไว้ก่อนพี่เจงมามีอย่างหนึ่งที่พี่จะต้องถ่ายให้ดูเลยว่ะเฮ้ยอันนี้แบบภาคภูมิใจอ่ะมึงเดินมาแบบกูแบบโอ้โห
ไม่คิดว่าเป็นกูเหรอ
ออร่ามึงแบบออกมาเลยเพื่อนเต็มดูนะมึง
โจรไง โจรมาปล้นไง
โอ้เฮ้ย
เอ้ย
ดู
วันหลังกูไม่ซื้อรองเท้าไอ้เหี้ยอะไรพวกเนี้ยซื้อมันเดี๋ยวมาให้เพื่อนล้อ
ไม่ได้ล้อนี่ชมจริง
อ๋อเหรอ อ๋อ
เฮ้ย
ชื่นชมชื่นชม
วันนี้มันแต่งตัวดีจริงโบฟิสโบฟิส
อะไรคือบอฟฟิศแบบชนหมัดอะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะเท่มากเลยวันเนี้ย
แต่ห้ามเหยียบรองเท้ากูนะกูยังคิดอยู่เลยใช้ชีวิตยังไงวะพวกคนใส่รองเท้า
ไม่ ได้พวกนี้เขาว่าให้เหยียบออกได้เลย
ไม่เอาไม่เอาขึ้นรถไอทิปมาต้องนั่งเงี้ย
มีคำถามครับ
นั่งรูดตลอดเลย
ถ้าไปเหยียบโคลนดินอะไรนี่ทำไงเนี่ยไอ้ผู้เนี่ย
ก็ใช่ไงผมก็คิดว่าผมจะใส่มาเฉพาะแบบงานที่มันรู้สึกว่าเราไม่ต้องลุยเยอะถ่ายนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
ก็ ปลอดภัยคืองานปลอดภัย เช่นพวกแบบ Big Mountain แบบนี้
โอ้โหถ้าไปนั่งกูเข้า Converse กูยังดำอ่ะเพื่อน Converse ที่ว่าสีดำแล้วอ่ะแม่งดำไปอีกอ่ะ
คือ Big Mountain นี่ถ้าฝนตกนะ
โอ้หนักเลย
Converse กับนันยางก็แยกไม่ออกนะ
ไม่จะออกเลยมันออกมาเป็นรองเท้าลูกเสือ
โอ้ภูมิใจภูมิใจเพื่อนแต่งตัวดีมาก
รู้สึกว่าไม่เสียใจเลยที่ซื้อคู่นี้มาเพราะว่าเห็นแล้วชอบเลยบ่อยโต้นี่โต้จัดให้นะ
เอ้ย SW นะมึง
โอ้ยไอ้โต้มีสีขาวมันเคยใส่ไปอยู่แต่กูเห็นสีดำมันเพิ่งออกมาสักพักหนึ่งแล้วกูจะเอาไม่ทันกูบ่อยโต้โต้หาให้ด่วนเลยแล้วก็เหมือนโดนราคาแพงขึ้นมาประมาณแบบ500 บาท
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเท่าไหร่ก็คุ้มอันนี้เป็นธีมแบบใส่กิมมิกโลโซไม่ใช่โลโซทุยขอโทษ
ก็ยังพอแบบโอเค โอ้โหคุณ
โซโล
เดี๋ยวคุณจะต้องโดนแฟนคลับตอนที่พันมาตามเล่นคุณแน่
นี่หมวกนี่หมวกเขาก็โซโลเนี่ย
เอ้ยถุงเท้าผมก็มา
นี่ผมไล่มาแล้วผมดูอยู่
แต่ข้างในเป็นลูฟี่นะ
แต่นี่จะมีดาบโซโลไง
ถูกต้อง
โอ้ภูมิใจว่ะ
ออกงาน
ชอบ
อยากพูดเยอะเลยอายเขา นานๆทีแต่งตัวดี
เฮ้ยมันแต่งตัวดีจริง
เสื้อยับเป็นสไตล์ใช่ป่ะ
ใช่เฮ้ย ถ้ายับแล้วมันก็ไม่ยับแล้วไง
ไม่มีใครว่าได้
กูว่าเสื้อแบบนี้มันยับง่ายเว้ยกูเลยปล่อยยับไปเลย
ไม่ยับไม่เท่
นี่ขนาดไหนยังบอกไม่ยับไม่เท่
ใช่ไม่ยับไม่เท่เยี่ยมมาก สุดยอด
สุดยอด
ยอด
ยอดพี่ทิพย์มา พี่ทิพย์มานิ้วโป้งเยี่ยมไปเลย
ถ้าเป็นคนอื่นปกติเขาคงดีใจแต่พวกนี้มันทำงี้นะกูจะแอบระแวงแบบมันดีจริงป่าวะ
ประชด
ไม่ประชด
อันนี้ไม่ประชดอ่ะ
กูสัมผัสได้ว่ามันพูดจริงมันพูดจริงแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยเราก็ตื้นตันว่ะเฮ้ยเราทำได้เหมือนกันนะปกติเราจะแบกภาพแบบความแต่งตัวโจรอะไรเงี้ย
อันนี้ก็โจร
อ้าวจะหนักกว่าเดิม
ถอดแว่นนะพี่ถอดแว่น
อ๋อต้องถอดแว่นถอดแว่น
อันนี้มันคือโจรที่แบบขโมยมาแล้วไปขายของเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้จบเลยทีนี้
ต้องปล่อยผมด้วย แน่หนักเลย
ปล่อยผมก็ได้ปล่อยผมก็ได้แบบ
เอาผมมา
เด็กสเก็ตอ่ะ
เด็กสเก็ตได้
แหกข้างแหกขาให้เป็นรูปตัว M แข้งจีขาให้เป็นรูปตัว M
มันอิวสลิกอีกแล้ว
ภูมิใจภูมิใจ
For calling New York City's Test and Trace Corps hotline. If this is a medical emergency and you require immediate medical assistance, please hang up and dial 911. For information about COVID-19 testing or test results, press 1. Hello and thank you for calling the COVID-19 Aftercare Support Line. We will connect you with an agent soon. Please hold on the line. Thank you for holding. All of our agents are currently assisting other callers. Your call is important to us. Please hold for the next available agent.
All of our agents are currently busy.
Call center แม่งสายไม่ว่างเลยโทรไม่ติดผมว่าก็เหมือนกันแหละเหมือนบ้านเราแหละตอนช่วงที่โทรไม่ติดเนาะน่าบอกไปเลยตั้งแต่เขาโทรมาว่าแบบโอเคไป hospital ก็ไป hospital นี่แม่งเขาให้เบอร์มาแล้วก็โทรพยายามโทรไม่ติดเลยหลายสายมากน่าตอบตกลงไปเลยนะฮะเสียเวลาเลยอะรอก่อนรอก่อนจะได้เดินทางไหมในวันนี้
2 hours later.
ไอ้ชิบมึงโทรมามึงบอกมึงจะมาตอนบ่าย 2:30เอ้ยต้องเก็บของก่อนรีบนัดไป <laughs> เอาเดี๋ยวขอเก็บของก่อนครับเพราะต้องเอาของไปเยอะรถจะมานะครับ ไปนอนโรงแรม ไปเร็วรอรถมารับนะครับเขาโทร confirm กันเรียบร้อยแล้วเขาบอกจะมาบ่าย 2:30ก็มีคุยผิดพลาดกันนิดหน่อยก็มาสายนะครับนี่ก็บ่าย 3แล้วไม่เป็นไรเมื่อกี้คนขับโทรมาแล้วรอครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
กี่โมง กลับบ้านกันกลับบ้านกันกลับบ้านกัน
ถ่ายงานเสร็จเรียบร้อย
กลับบ้านกันดีกว่า
เมื่อกี้มันยังจะหลับกันอยู่เลย โอ้แต่ถือว่าสนุกสนานสนุกสนาน
ทำไมเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ
เอ้าผมไอ้คนละคนกันครับคนเมื่อเช้าเขากลับบ้านไปแล้วผมเป็นน้องชายเขา
อ๋อตอนนี้เวง
โอ้ย เดี๋ยว spoil เดี๋ยวให้เขาดูในคลิป
โอ้เฮ้ยแต่สำหรับแฟนเทพลีลาและแฟนรับทราบนะเฮ้ยเราค้นพบเคมีพิเศษว่ะจากการมาถ่ายเทปวันนี้
กูไม่อยากจะเชื่อ ว่ามันจะเกิดขึ้นได้
เนี่ยลองถ่ายร่วมเฟรมกัน ไปโฟกัสข้างหลังเนี่ย เหมือนมากวิธีการโลหน้ากล้องทุกอย่างมุกยังเหมือนกันเลย
กูไม่อยากจะเชื่อ
กลับบ้านแล้วนะพี่เวงสวัสดีนะ
ทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
ครับผม
บ๊ายบาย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 
สวัสดีครับพี่จอ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
พวกเราเก็บของ
Hi. It's Sarah. ถึงแล้วครับมาอยู่ Hospital โอ้ข้างล่างไม่มีใครใส่ชุด PPE เลยนะฮะไม่มีเลยก็กรอกเอกสารแล้วก็ขึ้นมาเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังอีกทีนึงคร่าวๆทั้งหมดว่าขั้นตอนมันโดนอะไรบ้างนะครับผมไม่รู้ว่าอันนี้โรงแรมอะไรด้วยรู้แค่ว่าโรงแรมอยู่ใกล้สนามบินลาโกเดียนะครับลาโกเดียก็เป็นสนามบินหนึ่งในนิวยอร์กที่ไม่ใช่ JFK อันนั้นน่าจะเป็นคนไข้นั่นน่ะ เนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยคนไข้เขาให้ออกมาเดินเขามีอยู่กฎหนึ่งบอกว่าคุณสามารถออกจากที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณแต่ถ้าออกไปแล้วออกก่อนกำหนดไม่สามารถกลับเข้ามาได้อีกนั่นแหละ <laughs> เขาไม่ได้แบบบังคับขนาดนั้นมึงอยากไปมึงไปแต่มึงห้ามกลับมานั่งสัมภาษณ์สอบถามกับพยาบาลเขาบอกว่าผมออกได้วันที่27ครับ November 10 วันนับตั้งแต่วันที่มีอาการไป เก็บของกัน
ถึงบ้านเรียบร้อยครับนี่ครับรูปวาดพี่จอร์ดครับนี่เฮ้ยมึงพี่จอร์ดรู้สึกว่าจอร์ดวาดมือดีขึ้นว่ะคือนึกย้อนกลับไปคือจริงๆก็อยากจะให้ขึ้นรูปมือคือพี่จอร์ดแบบวาดอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบสัดส่วน anatomy หรืออะไรแบบเนี้ยไม่เป็นเว้ยเหมือนวาดหน้าคนไม่เป็นแต่ทีนี้พอไม่ได้วาดมือมานานๆแล้วรู้สึกว่าเออว่ะตัวเองวาดมือดีขึ้นว่ะดูเป็นฝ่ามืออยู่นะ อ่ะพาไปดูพี่เขียวหน่อยพี่เขียวทำอะไรกินวันนี้เฮ้ยพี่แสงรีบปิดประตูเลย ยายทำอะไรกิน
ทำข้าวผัดกุนเชียงวันนี้
ข้าวผัดกุนเชียง
อาหารฉุกเฉิน
อาหารฉุกเฉินก็คือข้าวผัดของเหลือ
แล้วก็เราไม่ได้ตั้งหลักไง
แล้วก็มีต้มหน่อไม้
ไม่ใช่อันนี้ต้มจืดวุ้นเส้นใส่ดอกไม้จีน
จากเมื่อวานเนี่ยมีคนเนี่ยชอบเขาอยากให้ทำคุณเขียวคุกกิ้งนะ
ใช่ จะทำอะไรดีปะ
ต้องคิดเมนูเตรียมไว้ก่อน
เราทำอะไรดีนะ
น่ากินน่ากิน ไอพี่แซงมันเห็นถ่ายพี่เขียวปุ๊บมันรีบไปเลยนะพี่แซงนะ เฮ้ยวันนี้พี่จอร์ดเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
น้องหนีแล้วนะ
อยากทำอะไรอ่ะ
ล้างมือครับ
<laughs> วันนี้พี่จอร์ดพอแค่นี้แล้วกันนะครับ see you tomorrow นะครับ Have a good day.
Set up ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ในห้องก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะค่อยๆ ทยอยว่าเอ้ยเราได้document อะไรบ้าง มีกฎอะไรบ้าง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เพราะอยู่นี่ก็คงไม่มีอะไรทำแหละ ค่อยๆรู้ไปแล้วกันเนาะ ก็สรุปว่าหลังจากที่ผมไป swab มาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดผมเป็น positive แบบเรื่องมันส่งไปส่วนกลางเลยครับ ไอ้ที่ตามรถนั้นอ่ะเขาจะโทรกลับมาภายในวัน 2 วันเลย อย่างที่เห็นโทรกลับมาแล้วก็เนี่ย process ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในวันเดียว เขาก็มาถาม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 แล้วออกมาอยู่ไหมอะไรไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บตั้งแต่วันที่เริ่มแสดงอาการอะไรเงี้ยเขาจะนับตั้งแต่วันนั้นไป 10 วัน ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่นี่ <laughs> ฟรี อยากจะบอกว่าเฮ้ยจากที่เราไปทำการแบบดูเรื่องทำstate quarantine เอยแล้วก็ hospital หรือแบบโรงพยาบาลสนามอะไรของที่ไทยเนี่ยโอ้ของที่ไทยมาตรการดูเข้มงวดกว่า ที่นี่ไม่มีใครใส่ชุด PPE เจ้าหน้าที่พยาบาลใส่แค่face shield แล้วก็หน้ากากถุงมือยังไม่ใส่เลยกระดาษหยิบอะไรต่อจากผมหมดเลย เป็นเรื่องน่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเอ้ยบ้านเราไม่ใช่ขี้ๆนะ ความแบบรอบคอบเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวรอทานข้าวแล้วก็แค่นี้ครับ ประสบการณ์ <laughs> ประสบการณ์มาครับ รักษาสุขภาพสำหรับใครที่สมน้ำหน้าอิสระก็ดีใจด้วยนะครับ ไม่ต้องสมน้ำหน้าเรื่องติดโควิด เพราะเดี๋ยวสักวันผมว่าคุณก็ต้องติด เพราะว่ามันเป็นโรคประจำถิ่นไม่ใช่แช่งนะ แต่เรามองแล้วว่าเออมันคงเป็นโรคประจำถิ่นเหมือนโรคไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างนี้ ถ้าจะสมน้ำหน้าผมสมน้ำหน้าเลยครับ เรื่องที่แบบ schedule มันเสีย อันนี้ก็เออยอมรับคำสมน้ำหน้าแต่โดยดี เพราะว่า schedule เสียนี่เสียใจมาก อดเจอนายอาร์มด้วย อันนี้ก็เสียใจอีกเช่นกัน เออ ก็สมควรไม่มีอะไรเรายอมรับนะครับ ก็ทุกคนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพเปิดประเทศที่ไทยแล้วก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง แต่ที่นี่ก็เพิ่งมา strict มากยิ่งขึ้นนะครับ ในเมื่อวันที่ 15 November เข้าหน้าหนาวเนาะแล้วก็กำลังเข้าช่วงเทศกาลด้วย นี่ผมก็อดฉลอง Thanksgiving เหมือนกัน เดี๋ยวคงต้องช็อปของ Black Friday ออนไลน์ใน โน้ตบุ๊กนี้เอา เน็ตแรงสบายไปแล้วทุกคนอัปเดตแค่นี้บายบุย